โดยบรรดาแฟนคลับนะครับต่างก็พากันรุมประณามพรรคประชาธิปัตย์นะครับหลังสมาชิกของพรรคพยายามพลิกลิ้นนะครับอธิบายเรื่องการปฏิรูปทางการเมืองซึ่งขัดแย้งกับแนวทางที่ได้เคยประกาศต่อสาธารณชนไว้ก่อนหน้านี้ครับ
ประชาธิปัตย์พร้อมที่จะบอกว่าเส้นทางการปฏิรูปวันนี้ประชาธิปัตย์ต้องลงไปทำงานกับประชาชน เมื่อเรารับฟังความคิดเห็นแล้ว มาขัดเกลาเป็นนโยบายแล้ว วันข้างหน้าครับ เราก็จะกลับไปลงสมัครรับเลือกตั้ง เพื่อเป็นตัวแทนของการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างแท้จริง
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการแถลงมติพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2556 โดยอธิบายเหตุผลหนึ่งที่ไม่ส่งผู้สมัครลงสมัครรับเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ผ่านมาว่า พรรคประชาธิปัตย์ต้องลงไปทำงานกับประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศในทุกด้านเพื่อให้มีแนวทางที่ชัดเจนและได้รับความเห็นชอบจากประชาชน ก่อนจะส่งผู้สมัครลงสมัครรับเลือกตั้งในโอกาสถัดไป แต่ว่าเมื่อวันที่ 26 เมษายน นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัว อธิบายเรื่องการปฏิรูปว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยพูดว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว แต่ต้องปฏิรูปทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้ง ซึ่งได้ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เป็นอย่างหนักครับ โดยเธอผู้ที่ใช้ชื่อว่าจตุพลบุญพลัดตั้งคำถามนะครับว่าการแก้ปัญหาที่ถาวรคือการเลือกตั้งแบบที่เป็นอยู่ใช่หรือไม่ อุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจและคิดเสมอว่ายังพอมีความหวัง แต่ถ้าเชื่อและคิดข้ามหัวประชาชนเรือนล้านที่ออกมาเดินถนนเพื่อต้องการให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งก็ต้องทางใครทางมัน ส่วนผู้ที่ใช้นามว่าสุจิตราบุญผลาเห็นว่าการออกมาอธิบายเรื่องการปฏิรูปของนายนิพิฏฐ์คงได้สัญญาณมาใหม่จึงเปลี่ยนท่าทีเสียดายพรรคเก่าแก่ที่ต้องมาตายเพราะนายมาร์กกับลูกพรรคที่มีสันดานทรยศประชาชน ส่วนผู้ที่ใช้นามว่าชัยพรสุขศรีไพศาลกิจเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคเก่าแก่ตั้งมานานเล่นแต่การเมืองไม่เคยเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติและอย่าคิดว่าเมื่อประชาชนไม่เลือกพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอื่นๆแล้วจะมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นรัฐบาลมา3 ปีแต่ไม่เคยคิดแก้ปัญหาความขัดแย้งความรุนแรงหรือปฏิรูปเอาแต่ตีกินและหาโอกาสทางการเมืองจากการชุมนุมของประชาชนตลอดมา โดยท่าทีที่เปลี่ยนไปนะครับของพรรคประชาธิปัตย์เกิดขึ้นหลังจากที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาแถลงการผ่าน YouTube เสนอตัวเป็นคนกลางในการเจรจาเพื่อให้มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 เมษายนแต่ก็ถูกนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบกบฏปฏิเสธแนวทางดังกล่าว อีกทั้งนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยังตั้งคำถามต่อนายอภิสิทธิ์เรื่องบุญคุณที่นายอาสุเทพเคยสนับสนุนจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากค่ายทหารครับ